สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับวันนี้จะเจอกับเอกม้าขาว FM 99นะครับวันพฤหัสบดีที่1มิถุนายน2566นะครับค่ำคืนนี้รายการที่น่าสนใจเนี่ยอยู่ที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเป็นรอบเพย์ออฟนะครับสตุ๊ตการ์ทม้าขาวเจอกับทางด้านฮัมบูร์กนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะเข้ามาสนทนาภาษาลูกหนังกับเอกม้าขาวพูดคุยกันได้ตลอด24ชั่วโมงสอบถามเรื่องราวของฟุตบอลนะครับก็สามารถติดตามได้ตามหน้าจอนี้เลยนะครับยังไงก็เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับเอาละครับทั้งคู่เนี่ยจริงๆอันดับค่อนข้างแตกต่างนะครับสตุ๊ตการ์ททีมอันดับ6ในศึกบุนเดสลีกา ก็สุ่มเสี่ยงกับการตกชั้นแต่ก็ยังรอดพ้นได้แต่ก็ยังต้องมาเพลย์ออฟนะครับวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับที่ Mercedes-Benz Arena นะครับเจอกับทีมอันดับ3อย่างฮัมบูร์กก็ต้องบอกว่าฮัมบูร์กเนี่ยโอ้โหเสียดายจริงๆนะครับทีมอย่างไฮเดนไฮม์ทีมอย่างดาร์มสตัดมีแต้มอยู่เหนือฮัมบูร์กแค่แต้มเดียวครับเสียดายจริงๆ 1-2 เนี่ยขึ้นมาเล่นในศึกบุนเดสลีกาแบบอัตโนมัติแต่ว่าอันดับ3ยังต้องเหนื่อยการเพลย์ออฟ ดูอันดับเนี่ยฮัมบูร์กดีกว่านะครับอันดับ3สตุ๊ตการ์ทอันดับที่16แต่ดูชื่อชั้นเกรดบอลคลาสฟุตบอลความยากง่ายของลีกก็ต้องบอกว่าในโซนท้ายตารางของบุนเดสลีกาดูจะดีกว่า โซนต้นของลีกา2ของเยอรมันนะครับวันนี้ก็ยังเชื่อว่าสตุ๊ตการ์ทได้เล่นในบ้านความได้เปรียบก็น่าจะมีเยอะอยู่พอสมควรนะครับวันนี้เกมรุกอย่างทางด้านกูราซี่และรวมไปถึงทางด้านซิลาสแล้วก็ทางด้านเฟลิกก็จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมีนักเตะญี่ปุ่นอย่างอิโตะแล้วก็เอนโดด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงโซซ่าก็วันนี้ผมชอบม้าขาวสตุ๊ตการ์ทนะครับก็ตัดอันดับเดิมๆทิ้งเลยเพราะว่าวันนี้เล่นในบ้านเจอทีมที่เป็นรองอย่างฮัมบูร์กผมเชื่อว่าฟุตบอลวันนี้ไม่น่าพลิกแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยทีมในโซนท้ายทีมอันดับที่16ของศึกบุนเดสลีกาส่วนใหญ่จะได้อยู่ต่อนะครับสตุ๊ตการ์ทอันดับแย่ก็จริงแต่ว่าในลีกที่เขาเล่นมาเนี่ยโอ้โหเจอทั้งบาเยิร์นเจอทั้งดอร์ทมุนด์เจอทั้งอาร์เบไลป์ซิกความเคี่ยวความยากเนี่ยทางด้านสตุ๊ตการ์ทเจอมามากกว่าเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเจอทีมอันดับต้นๆของลีกา2เยอรมันผมเชื่อว่าวันนี้สตุ๊ตการ์ทน่าจะผ่านทางด้านฮัมบูร์กได้แบบสบายๆนะครับวันนี้เอกม้าขาวก็เชียร์สตุ๊ตการ์ทวันนี้น่าจะผ่านฮัมบูร์กได้สบายนะครับส่วนอีกหนึ่งลีกเนี่ยผมเลือกเกาโชเซราบีอิตาลีนะครับอันดับใกล้กันเลยเบรชชา16แล้วก็โคเซนซ่าอันดับ17คู่นี้ชอบเบรชชาครับน่าจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันน่าจะเคี่ยวกว่ากับเกมในบ้านคู่นี้ก็ชอบเบรชชานะครับเพราะฉะนั้น2คู่2ทีมหมดเลยนะครับเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ทในศึกบุนเดสลีกาแล้วก็เซราบีอิตาลีเชียร์ไปที่เบรชชานะครับขอบอลแฟนบอลอย่าลืมนะครับเข้ามาคุยกันตามที่หน้าจอนี้เลยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม www.suzuki.co.th